จังเลย <laughs> สวัสดีครับทุกท่านครับโอ้ไม่เจอกันนานนะโอ้คิดถึงกันทุกคนเลยนะครับ <coughs> โอเคนะครับ อย่า sell นะครับบอกไว้ก่อนว่าอย่า sell นะครับถ้าเราเห็นที่หน้าจอตัวนี้ เอช วัน นะครับมันขึ้นมันขึ้นดาวทองบนก็จริงนะครับ จำไว้อย่างหนึ่งครับ แนว resistance นะครับไม่สามารถต้านทาน cycle ได้นะครับ cycle จะแม่นกว่านะบอกเลยนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ เอช โฟร์ เกิดแค่ดาวเงินนะครับ ส่วนที่ผมเคยบอกตลอดเมื่อก่อนนะถ้าใครคนเก่าๆนะครับผมมาที่ day นะครับตอนนี้ day โล่งด้านบนเห็นไหมครับตอนนี้ day ทำงานนะ day ทำงานถ้า day ทะลุ parabolic ซาเม็ดนี้ไปได้นะครับมันจะขึ้นต่อนะครับกราฟตอนนี้มันแค่ย่อนะครับใคร sell คือหายนะนะฮะแจ้งไว้เลยนะครับ ผมไม่ได้ชี้เมาส์ศักดิ์สิทธิ์ให้ดูว่าจะไปที่ไหนนะครับยังไงก็ทะลุนะครับมันจะเกิดการ repaint นะครับตอนนี้ H H เอช วัน นะครับเกิดดาวทองบนแล้วนะครับแล้ว เอช โฟร์ นะครับเกิดดาวเงินนะครับมันจะทะลุ pattern ตัวนี้แล้วไปเกิดดาวทองอยู่แถวแถวสี่สิบแถวแถวนี้ครับ เสร็จปั๊บ คนก็จะมองว่ามันคือดอยแล้วเราจะ sell ลงมานะครับดอยไม่มีอยู่จริงเหวไม่มีอยู่จริงนะครับไม่มีใครรู้ถ้าใครรู้จักเหวและดอยนะครับคงไม่มีใครแพ้ตลาดนะครับมันไม่มีอยู่จริงนะฮะ ฉะนั้นเราต้องมีข้อให้ออกเพราะฉะนั้นพอเกิดตรงนี้นะครับ มันก็จะแค่การย่อแล้วก็จะดันขึ้นไปเพื่อเกิดดาวเงินของ day นั่นเองนะครับถ้าใครยังพูดถึงเหวถึงดอยอยู่นั้นแสดงว่ายังเทรดไม่เป็นนะครับบอกเลย นะครับมันไม่มีเหวมีดอยหรอกครับ มันมีแค่กราฟเปล่าๆนี่แหละนะครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่นี่แหละนะตามแรงซื้อแรงขายเพราะฉะนั้นโอเค ต่อนะครับเข้าสู่ในส่วนของ dashboard นะครับจริงๆหลักการทำงานของ dashboard ตัวนี้นะครับผมก็ ถอดแบบนะครับมาจากในการเทรดของผมนี่แหละนะครับย่อแทงเด้งตบซึ่งพยายามบอกทุกท่านแล้วนะครับแต่ก็ ก็ยังไม่เข้าใจกันก็เลยยัดยัดต่างๆในองค์ความรู้ต่างๆเข้ามาในส่วนของกราฟตัวนี้เสมือนหนึ่งว่าผมก็เข้าไปเทรดให้นั่นแหละนะครับแต่ก็ไม่ทั้งหมดครับก็แค่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันยัดเข้าไปทั้งหมดไม่ได้มันติดเรื่องของโค้ดโปรแกรมนะ <coughs> ตอนนี้ถือว่าถือว่า ประสิทธิภาพประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ dashboard ที่เรากำลังใช้อยู่ตอนนี้นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังมียังมีในส่วนของการเคลียร์กรอบราคาแต่ถามว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมได้ถ้าถ้าคนที่เป็นเทรดเดอร์แล้วเข้าใจวิธีการเคลียร์กรอบราคานะครับ แต่ถ้าไม่เข้าใจนั่นก็คือมีโอกาสโดนลากนั่นเองนะครับ แต่ตัวที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้คาดว่านะไม่น่าจะเกิน อาทิตย์หน้าน่าจะเสร็จตัวเคลียร์กรอบราคาเราสามารถที่จะตั้ง ตั้งราคาได้นะครับราคาในการเคลียร์กรอบเคลียร์กรอบจุดแรกก็คือในส่วนของ break even เห็นไหมครับ <coughs> เมื่อเรามี break even เราเคลียร์อันนี้คือเคลียร์กรอบรายวัน เคลียร์กรอบต่อไปก็คือเช่นเรามี <coughs> ตัวทีครับ สมมุติเราเรามีทุน หนึ่งพัน เหรียญเรากรอกเรากรอกราคาเรากรอกต้นทุนลงไปหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งพันเหรียญนะครับ ทีนี้ ถ้าเรากำหนดว่าเราต้องการเคลียร์ที่ทุก profit หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ยู เอส นะ เพราะถ้า profit มันมันบวกไปที่ สามร้อย นะครับ แล้วดอดาวอยู่ที่ สองร้อย นะครับ แสดงว่า พอหักลบกบหนี้เสร็จปั๊บมันจะเหลืออยู่ หนึ่งร้อย ยู เอส ถูกไหมครับ เพราะเราต้องการ profit หนึ่งร้อย มันจะทำการเคลียร์ทิ้งทั้งไม้บวกและไม้ลบ ซึ่งเมื่อมันทำการเคลียร์แบบนี้ มันจะลดปัญหาอะไรครับ ลดปัญหาการลากครับ มันจะไม่มีการลากเกิดขึ้นเลย เพราะว่ามันจะขยับกรอบไปเรื่อยๆ เหมือนกับเส้น pivot pivot คือเส้นราคากลางที่มันขยับเรื่อยๆ หลักการเดียวกัน มันจะทำการเคลียร์ทิ้งเลยนะครับ พอทีนี้พอเราเคลียร์ทิ้งเสร็จเพราะลดปัญหาเรื่องของการลาก พอตัวนี้ผมทำเสร็จนะครับ ผมจะใช้คำว่า Dashboard ตัวเวอร์ชันตัวต่อไปตัวล่าสุดที่จะมาใหม่เร็วๆนี้นะครับ ปิดประตูแพ้ถาวรนะครับ อยู่แบบยั่งยืนกันไปเลยนะครับ ซึ่ง ถ้าถามผม รู้ว่าเงินมันเยอะนะครับ รู้ว่าทุนมันเยอะนะครับ ผมทำแพ็กเกจไปที่ที่ปลอดภัยนะห้าร้อย นะครับห้าร้อย ยู เอส นะครับ จริงๆแล้ว ห้าร้อย คือ balance นะ ไม่ต้องไปสนใจกับโบนัสนะครับ ถ้าเราสนใจโบนัสเราจะถอนไม่ได้นะครับรายวัน แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวทุนจริงๆเนี่ยเราจะถอนรายวันได้ ที่เกินทุนมาเราถอนได้เลยนะครับ เอา ห้าร้อย ตัวนั้นอ่ะเป็นทุนนอนเหมือนเราค้าขายครับ เหมือนเราค้าขายทั่วไปก็คือต้องมีเงินนอนทุนไว้เพื่อรองรับดอดาวหมุนเวียนอยู่ในนั้น ส่วนกำไรเราถอนรายวันได้เลยนะครับ แต่คนที่ถอนไม่ได้คืออะไรครับ เราประหยัดไงครับ หรือตังค์ไม่พออย่างเงี้ยเราก็เอาสองไปเติมแค่สองร้อยห้าสิบบวกโบนัสอีกสองร้อยห้าสิบเป็นห้าร้อยอย่างนี้ถอนไม่ได้นะครับ ต้องรอถอนตอนที่กำไรมันท่วมโบนัสไปแล้วนะครับ อันนี้คือ ห้า อี เอ สิบ เงื่อนไขนะครับ ถ้าพอร์ต หนึ่งพัน เหรียญนะครับ balance นะครับ เน้นว่า balance นะครับ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ จะเป็น เก้า อี เอ นะครับ สิบแปด เงื่อนไข นะครับ ก็จะปลอดภัยขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ไม่ใช่ อี เอ หนึ่งตัวเหมือนในตลาดนะ ในตลาดคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นซิงเกิลเป็นระบบซิงเกิลคือ อี เอ ตัวเดียวที่วิ่งวิ่งกันเอาไม่อยู่นะครับ ของเราใน อี เอ หนึ่งตัวก็เป็น multi time frame นะครับ เป็น multi function ทั้งหมดแล้ว แล้วยังเอา อี เอ มารวมกันอีกเพราะฉะนั้นเครื่องเราจะค่อนข้างหน่วงนะครับ อี เอ ทั่วๆไป หนึ่ง วี พี เอส จะ run ได้ประมาณ ยี่สิบ พอร์ตนะครับ หนึ่ง วี พี เอส run ได้ประมาณ ยี่สิบ พอร์ต แต่สำหรับ Dashboard EA ของเรานะครับ run ได้ไม่เกิน สอง พอร์ตนะครับ เพราะว่ามันจะหน่วงมาก เนื่องจากว่าอย่างพอร์ต สองพัน เหรียญขึ้นไป มันมีถึง สิบห้า อี เอ สามสิบ เงื่อนไขอยู่ในนั้นในการประมวลผลในการออกออเดอร์นะครับ เพราะตัวนี้ไม่ใช่แบบ grid ไม่ใช่แบบ martingale นะครับ เพราะแต่ละ อี เอ จะออก ออเดอร์ที่แยกอิสระนะครับ แยกกันวิเคราะห์แยกกันประมวลผลไม่ยุ่งเกี่ยวกัน นะครับ แนะนำอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าใครจะเทรดมือ แนะนำให้เปิดพอร์ตใหม่เพื่อไปเทรดอย่ามาใช้พอร์ตในส่วนของ อี เอ ในการเทรดมือนะครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีการรวนระบบหรือเกิดการสับสนในการในการวิเคราะห์ออเดอร์ได้นะครับ <coughs> เน้นย้ำเลยนะครับ <coughs> เห็นหลายท่านถามก็มาในในในหลังบ้านนะครับ ควรจะเปิดต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ปล่อยเลยแล้วไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเป็นกังวลนะครับว่าเอ้ยทำไมมันลากไปไกลยังเห็นไหมครับมันมี cycle ของมันอยู่ อย่างตอนนี้อันนี้ผมเปิดอยู่หน้าต่าง เอช โฟร์ ไม่ไกลนะฮะแค่ปากซอยดูดีๆ พวกเราชอบไปเทรดกันอยู่ที่ time frame เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า อะไรเงี้ยครับจริงๆเราต้องดูที่ เอช โฟร์ ขึ้นไปนะบางคนโอ้บอก buy buy อยู่สูงมากเลยมันจะไปถึงไหมยังไงมันก็ถึงครับเพราะมันยังไม่จบ cycle เอช โฟร์ เมื่อเกิดดาวทองล่างมันต้องไปเกิดดาวทองบนเพราะดาวทองตัวเนี้ยดาวเงินตัวเนี้ยคือตัวที่ ผมทำการออกแบบและประมวลผลไว้หมดเรียบร้อยแล้วว่าแรงยังไงมันก็ไปถึงนะครับแต่มันมีข้อเสียคือถ้าเราไปค้างไม้ buy เราจะเสียค่า swap ค่าดอกเบี้ยค่าธรรมเนียม นิดๆหน่อยๆก็ต้องยอมนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเทรดให้ชนะทุกไม้ได้การชกมวยไม่ใช่เราจะไม่โดนหมัดเราก็โดนเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นมันจะขึ้นไปอีกนะครับกราฟตัวนี้แค่ย่อนะครับแค่ย่อ แต่บางทีถ้ามันย่อแรงๆเราก็รู้สึกจะคิดไปเองไงครับตกใจคิดไปเองว่าเฮ้ยมันจะลง sell แล้วเราก็พากันออก sell พอออก sell เสร็จปั๊บดีดกลับเป็นไงครับติดไม้ sell ทีนี้ครับ เป็นซะอย่างนั้นไปนะครับเพราะฉะนั้นในระบบของการเคลียร์กรอบราคานะครับเน้นย้ำอีกรอบเราสามารถตั้งได้ว่าเราจะให้เคลียร์กรอบราคาที่กี่ ยู เอส นะครับอธิบายอีกรอบถ้าเราตั้งไว้ที่กำไรนะครับ profit อยู่ที่ห้าสิบ ยู เอส ถ้า profit ที่บวกมาแล้วนะครับสมมติทุน หนึ่งพัน เหรียญนะครับบวกมาแล้วหนึ่งร้อยเหรียญแล้วติดดอดาวอยู่ห้าสิบเหรียญ นะครับเพราะเราตั้ง profit ไว้ที่ห้าสิบเหรียญแสดงว่าหนึ่งร้อยลบห้าสิบเหลือห้าสิบระบบจะทำการเคลียร์ทิ้งทุกไม้ เพื่อไปเล่นที่กรอบราคาใหม่ตัวนี้จะ ช่วยให้ ไม่มีการลากเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสภาวะตลาดที่วิ่งทางเดียวหรือการสภาวะตลาดที่เป็น sideway ก็ช่าง ปิดประตูแพ้ครับ นี่คือโดยหลักการนะครับทีนี้อีกอันนึงที่อยากจะแจ้งเพื่อทราบนะครับหลายท่านชอบพูดคำว่าพอร์ตติดลบพอร์ตติดลบพอร์ตติดลบไม่มีพอร์ตติดลบถ้ายังไม่เคลียร์ไม้ทิ้งนะครับเขาเรียกว่าดอดาว ติดลบหมายถึงว่าติด เอส แอล ก็คือ cut ไม้ลบทิ้งเขาเรียกว่าติดลบ แต่ถ้ามันยังวิ่งขึ้นวิ่งลงสงครามยังไม่จบอย่าพึ่งนักศพทหารอย่างคนที่ติดไม้ buy อยู่อาจติดลบไม้ buy อยู่สมมติบางคนติดเป็นร้อยเหรียญตรงนี้ เป็นไงครับแต่เรายังไม่ได้ cut ไงครับร้อยเหรียญมันดีขึ้นไปตอนนี้บวกกำไรแล้วปิด trading เรียบร้อย จะเรียกว่าไม้ติดลบได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจในส่วนของวิธีการเทรดตรงนี้ก่อน นะบางคนก็จิตตกกันทำไมมันลบเยอะจังอ้าว เราไม่คิดไม้บวกครับเพราะฉะนั้นมันมีเวลาของมันอยู่ครับมันมีเวลาในการวิ่งให้เวลากราฟหน่อยครับเพราะกราฟมันวิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งลง คนที่ buy คนที่ติดไม้ sell อยู่ตอนนี้ก็ไม่ต้องตกใจเพราะเมื่อมันไปจบ cycle เรียบร้อยมันก็จะเทลงมาเหมือนเดิมตอนนี้มันดีดไปจบ เอช โฟร์ เสร็จมันก็จะเทลงมาอีก sideway ก่อนนะมันจะ sideway ก่อนแล้วค่อยเทเทเสร็จมันก็จะดีดกลับขึ้นไปอีกครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าใครที่เป็นรุ่นแรกๆรุ่นที่ผมเคยถ่ายทอดให้ ถ้ามันขึ้นไปจบไม่ได้มันจะวนลูปกลับไปที่ เอ็ม หนึ่ง ใหม่นะครับ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ แล้วมา เอช วัน เพื่อที่จะไปจบ เอช โฟร์ นะครับ ถ้ามันจบ เอช โฟร์ ได้เนี่ยครับพอจบ เอช โฟร์ ได้เสร็จปั๊บแต่ไม่สามารถจบ Day ตัวนี้ได้ นะครับมันก็จะทำการวนลูปไปที่ เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ เอช วัน ต่อนะครับเขาเรียกว่าทฤษฎีลูกคลื่น โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คืออัลกอริทึมของการเคลื่อนที่ของกราฟ ซึ่งผมจะบอกเสมอว่าถ้าอยากชนะตลาดนะครับ มีแค่สองกลุ่มเท่านั้นนะครับหนึ่งคือกลุ่มนายทุนคือพอร์ตใหญ่ๆนะครับออกหลอดเล็กๆนะครับสองคืออะไรครับคือพอร์ตไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากแต่ประกอบไปด้วยองค์ความรู้ที่แน่นนะครับเครื่องมือที่ดีเครื่องมือที่ทรงพลังเครื่องมือที่แม่นยำถึงจะชนะตลาดได้แต่ร้อยละเก้าสิบเก้าอยู่ในตลาดเป็นพอร์ตเล็กแล้ว overtrade hedging martingale มาเต็มทั้งหมดเลยนะครับอันนี้เขาเรียกว่ากลุ่มนักพนันหลายคนก็จะเถียงกันอยู่ใน โซเชียลว่า Forex คือการพนันถ้าคุณเทรดแบบการพนันคุณก็เป็นนักพนันแต่ถ้าเทรดแบบมีเครื่องมือแบบนี้ในการช่วยวิเคราะห์ นะครับมีองค์ความรู้ที่ถูกต้องเราจะอยู่ในกลุ่มของนักเก็งกำไรครับ Forex ไม่ผิดกฎหมายในไทยนะครับไม่ผิดกฎหมายแต่แค่ไม่คุ้มครองไม่ไม่คุ้มครองความเสี่ยงด้วยกฎหมายนะครับ เอาไปนั่งเทรดอยู่หน้าสถานีตำรวจก็ไม่มีใครจับนะครับ โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้แล้วตอบได้เลยครับบางคนก็ถามว่าอยู่เป็นการพนันไหมเป็นการพนันไหมอยู่ที่เราเทรดครับเทรดภาษาอังกฤษ ที อาร์ เอ ดี คือแปลว่าการซื้อขายไม่ได้พูดถึงว่าไม่ได้พูดถึงการพนันไม่แต่คำเดียวมันเป็นการซื้อขาย แต่เราจะซื้อขายแบบไหนนะครับ นะไม่ยากหรอกครับอยากรู้ว่ากลุ่มไหน overtrade เมื่อไหร่เป็นการพนันเมื่อนั้นครับ <coughs> ตลาดทั่วๆไปนะครับ สิ่งที่พวกเราต้องจ่ายอีกหนึ่งนะครับหนึ่ง ไอ บี นี่คือโอเคชัดเจนเมื่อกี้เคลียร์นะครับสองบางที่บางสำนักนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเก็บค่าคอร์สค่าเรียนนะครับค่าคอร์สค่าเรียนอันนี้ผมพูดได้นะเพราะเป็นมันเป็น YouTube นะครับเดี๋ยวค่อยไปตัดเอานะครับทีมงานตัดนะครับ อันไหนที่ไม่ควรเอาลงก็ไม่ต้องเอาลงนะครับเพราะบางอย่างมันก็ไม่สามารถเปิดเผยได้มันอาจจะ มีปัญหาอะไรกับกับกลุ่มอื่นๆซึ่งเราจะไม่บูลลี่กันแต่ผมจะอธิบายเฉยๆนะ อ้าวหนึ่ง ไอ บี เนาะเมื่อกี้เนาะชัดเจนเรื่องของ ไอ บี นะครับเทรดกับโบรกเราก็จ่ายค่า ไอ บี เต็มๆนะครับเทรดกับใครก็จ่ายค่า ไอ บี นะครับ สอง ในส่วนของ เก็บการบางที่ก็จะเป็นการให้เช่าหรือขายเครื่องมือ indicator ต่างๆนะครับบางบางที่ก็เป็น indicator เทพนะครับหนึ่งหนึ่ง indicator สามารถเทรดได้ทุกสกุลอะไรก็ว่าไปบางที่ก็กราฟเปล่าอะไรก็แล้วแต่ <coughs> นะครับสามการขาย อี เอ การให้เช่า อี เอ นะครับนี่ก็เป็นรายได้หนึ่งช่องทางของคนที่ทำธุรกิจทำตลาดสาม คืออะไรครับ การเก็บในส่วนของค่าเรียนค่าคอร์สนะครับสอนเทคนิคการใช้ เอ็ม เอ ต่างๆนานาเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นค่าความรู้เขาเขาก็จะเก็บตังค์เรานะครับบางท่านก็เคยโดนมาในนี้ก็อาจจะมีคนเคยโดนนะครับอาจจะเป็นคอร์สละหมื่นคอร์สละแสนก็แล้วแต่ไม่ว่ากันนะครับแล้วแต่ว่าใครจะหาทำมาหากินอย่างไรนะครับไม่ว่ากันนะครับสามก็คือเก็บ profit sharing มีใครไม่รู้จัก profit sharing ไหมครับ profit sharing คืออะไร profit sharing ก็คือสมมติเราทำกำไรไปได้หนึ่งร้อยเขาเก็บ profit sharing สามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าง social trade copy trade นะครับอันเดียวกันนะครับ copy trade ทำได้สองอย่างนะครับหนึ่งก็คือไป copy บน social trade ของแต่ละโบรกสองก็คือทำระบบขึ้นมาเพื่อทำการ copy trade โดยมี master trade แล้วเราก็แค่เอาเอาพอร์ตเราเนี่ยไปจ้ำกับเขามันก็จะทำการออกไม้ตาม master trade นั่นเองนะครับอันเนี้ยถ้าเราได้กำไรคำว่า profit ก็คือกำไรเขาจะคิดแต่ไม้ที่ได้กำไรนะครับเขาจะหักเรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเช่นเราเทรดได้กำไรหนึ่งร้อยนะครับเขาจะหักเรา สามสิบบาท เขาเรียกว่า profit sharing นะครับ profit share นะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องจ่ายอยู่แล้วในตลาดนะครับแล้วถามว่าสถาบันแห่งนี้สถาบันพัฒนาเทรดเดอร์ ซี จี ที ตรงนี้นะครับที่ทุกท่านก็มาฟังอยู่ตรงนี้มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างสรุปคือไม่มีแม้แต่บาทเดียวนะครับ indicator ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ฟรีทุกบาททุกสตางค์แต่ที่ต้องมีการ generate key และต่ออายุเพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องมือเหล่านี้หลุดออกไปสู่สู่ตลาดนะครับเพราะว่าถ้าหลุดไปเมื่อไหร่เขาจะไปทำเงินได้ครับเขาจะเอาไปขายได้เขาจะเอาไปให้ทำค่าเช่าได้แต่ของเราให้ฟรีหมดครับการสอนฟรีใครอยากเรียนรู้นะครับสอนให้ฟรี อี เอ ฟรีไหมฟรี dashboard ฟรีไหมฟรีเนี่ยที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า indicator นะครับด้านข้างตรงนี้เนี่ยที่หมอผมชี้อันนี้เขาเรียกว่า dashboard นะครับสามารถตั้งค่าต่างได้แต่มันจะมีปุ่มข้างล่างนี่ auto เห็นไหมครับตัวเนี้ยนะครับซึ่งมันตั้งค่าข้างตรงหน้ายิ้มเนี่ยตรงนี้ได้นี่เขาเรียกว่า อี เอ นะครับตัวนี้มันเลยกลายเป็นว่าผมเลยเรียกมันว่า Dashboard อี เอ นั่นเองนะโอเคไหมครับซึ่งแจ้งเพื่อทราบทุกคนทุกท่านนะครับสถาบันแห่งนี้มุ่งเน้นที่จะสร้างเทรดเดอร์ช่วยเหลือแบ่งปันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวไม่รับโอนนะครับไม่ต้องโอนตังมาให้นะครับทำกำไรได้เท่าไหร่ท่านเอาเก็บไปใช้เลยนะครับแต่เราจะพัฒนาเหล่านี้ให้ทุกท่านได้ใช้เพราะว่าทุกคนทุกคนในสถาบันนะครับก็มีพอร์ตเป็นของตัวเองนะครับสามารถมีรายได้นะครับแล้วก็ได้ค่า ไอ บี ที่โบรกเกอร์แบ่งมาให้ไม่ได้เอาเงินท่านมานะ ไอ บี ก็คือส่วนแบ่งจากโบรกเกอร์ที่เขาได้อยู่แล้วเขาแบ่งมาให้กับทางสถาบันนะครับเป็นค่าน้ำชากาแฟนิดๆหน่อยๆเราอยู่กันได้แล้วนะครับพอเพียงกันแล้วแค่นั้นพอครับอย่างอื่นไม่ต้องนะครับแค่ทางพี่หลิงส่งส้มโอมานะครับพี่รัฐส่งทุเรียนมาอะไรเงี้ยครับแค่นี้ก็เป็นขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแล้วนะครับชัดเจนนะครับทุกท่านชัดเจนนะเพราะฉะนั้นอย่าหลงเชื่อคำแอบอ้างนะครับสถาบันพัฒนาเทรดเดอร์แห่งนี้ไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียวนะครับไม่มีเรียกเก็บแม้แต่บาทเดียวนะครับ มีข้อคำถามอะไรไหมครับตอนนี้มีอยู่ผู้ชมทั้งหมดยี่สิบสองท่านนะครับที่ดูพร้อมกันอยู่ณตอนนี้นะครับ ตอนนี้กราฟโอ้โหย่อลงมาค่อนข้างแรงผมดูก่อนนะเอา time frame อะไรเนี่ย เดี๋ยวดูกันนะ โอ้ย่อลงมาค่อนข้างแรงนะครับย่อลงมาทิ้งหางลงมาเลยครับตอนนี้เห็นไหมครับ นี่แหละคือกราฟนะครับ อันนี้แหละคือทองนะครับเหมือนบางท่านถามว่าทำไมเก็บสั้นจังเนี่ย เที่ยวเลี่ยงร้อยจุดอย่างเงี้ยท่านครับเห็นไหมครับถ้าท่านรอเก็บยาวนะครับ แทนที่จะเมื่อกี้จะบวกแล้วเก็บกำไรท่านโดนลากลงมาแล้วนะ แต่ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับสุดท้ายนะครับมันมี cycle กับมันอยู่ตอนนี้ เอช โฟร์ ยังไม่จบนะครับอย่าลืมอันนี้ เอช วัน จบไปแล้วแล้วเทลงมานะครับ แล้วคอยดูการดีดกลับของกราฟแล้วกันนะครับยังไงมันต้องจบ เอช โฟร์ นะครับเมื่อเกิดดาวทองล่างต้องเกิดดาวทองบนนะครับเสมอนะแต่จะเกิดตอนไหนแค่นั้นเองนะครับนี่ เอช วัน เห็นไหมเมื่อเกิดดาวบนมาเกิดดาวล่าง ผมย่อตัวนี้ลงก่อนนะเห็นไหมครับเมื่อเกิดดาวล่างไปเกิดดาวบนเห็นไหมครับเช่นกัน เมื่อตัวนี้ เดี๋ยวมันอาจจะเทลงมาก่อนเพื่อจบดาวล่างแล้วก็ดีดกลับต่อเหมือนเดิมมันหยุดสุดท้ายมันจะต้องไปจบดาวทองบนของ เอช โฟร์ นะครับ ใช้เสียงเยอะก็ไออีกแล้วเห็นไหม นี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ไม่ไม่ค่อยไลค์นะครับ โอเคนะครับ มีข้อซักถามไหมครับถ้าไม่มีข้อซักถามยังไงนะครับอาจจะได้ลงไลฟ์เร็วนะครับวันนี้เพราะว่า น่าจะมีอีกทีนึงตลาดเปิดนะครับ ระวังนะครับช่วงตลาดเปิดกราฟมันจะดีขึ้นไปนะครับ นะประมาณช่วงสามทุ่มสามทุ่มครึ่งนะครับจะอยู่ช่วงนั้นนะครับ พอร์ต หมื่นเหรียญ บวกแปดร้อยแล้วครับ โอเค โอเคนะครับ